านจะเล่าให้พวกเราได้ฟังกันเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญ ซึ่งเกิดขึ้น ในสมัยพุทธกาล ซึ่งเรื่องนี้นี่เป็นเรื่องที่ เราควรที่จะ ศึกษากัน เพราะเราจะสังเกตเห็นเอ๊ะคนเกิดมาในโลกนี้ทำไม หน้าตาไม่เหมือนกัน หรือคนบางคนเกิดมาทำไมรวยทำไมเกิดมาจน ทำไมเกิดมาสมประกอบทำไมบางคนเกิดมาไม่สมประกอบ ถ้าเราได้ฟังเรื่องนี้แล้ว เราจะรู้ทันทีเลย เรื่องนี้ให้ชื่อว่าผู้หญิงห้าบาป ซึ่งผู้หญิงคนนี้ เป็นผู้หญิงห้าบาป ชื่อว่า ปัญจปาปาคือเกิดมาเลยก็มีบาปติดตัวมาเลย ตั้งแต่ปากบิดตาเข มือหงิกขางอ ไม่สมประกอบ ปัญญาอ่อน แล้วก็ ยากจน ในครอบครัวของนางมีนางอยู่คนเดียว เขาบอกว่าอดีตชาติของผู้หญิงคนนี้เนี่ย อีผีบ้านี่เนี่ยถ้าพูดภาษาสวยก็อีกวยมง อดีตชาติของเธอเนี่ยเขาบอกว่าเธอนี่สวยงามมากเลย แล้วก็เกิดในตระกูลเศรษฐี แต่อนิจจานางประมาทในบุญ เห็นใครทำบุญนี่แกจะดูถูกเลยทันทีว่าจะทำไปทำไมบุญว่าอย่างนั้นไม่ได้บุญหรอกว่าอย่างนั้น หรือบางทีพระมาบิณฑบาตนางเจอพระก็ไอ้หัวโล้น วันๆไม่ทำอะไรมาเดินขอแต่ข้าวเขากิน ไม่กลัวบาปหรอว่าอย่างนั้น มีหนำซ้ำพระเดินบิณฑบาตมาแกก็จะยุให้หมาไล่กัดพระก็มี ด้วยเศษวิบากกรรมตัวนั้น ทำให้นางตายไป พอตายไปก็เลยไปตกนรก ไปเสวยวิบากกรรมอยู่ห้าร้อย ปี เศษบาปของนางยังเหลืออยู่นิดหนึ่งก็เลยเกิดมาเป็นมนุษย์อีก แต่การเกิดมาในครั้งนี้โอ้จากหน้ามือกลายเป็นหลังมือเลยจากที่คนสวยสดงดงาม ใครเห็นก็มีแต่ออนซอนสะออนหลาย แต่พอเกิดมาในชาตินี้โอ้ยปัญจปาปามีบาปติดตัวมาห้าตั้งแต่ปากบิดตาเขมือหงิกขางอ ไม่มี ปัญญาอ่อน ไร้ญาติขาดมิตร ใครเห็นใครก็โอ้ยต่างหวาดกลัวกันแม้แต่หมามันยังหลบเสาเลยเนี่ย เดินมาท่ามกลางเขากำลังจะกินข้าวเนี่ยก็ยกหม้อข้าวเข้าบ้านเลย เพราะว่ากลิ่นตัวของนางเนี่ยแรงมากเลยเหม็นมากเลยน้ำไม่เคยอาบ นางก็เลยมานั่งลำพึงลำพังกับตัวของตัวเองว่าเออเป็นเพราะฉันไม่ได้ทำบุญหรือเปล่าฉันถึงเกิดมาชาตินี้มือหงิก ตาเขปากเบี้ยว ขางอ ไม่มีสติปัญญาเหมือนกับคนอื่นเขาไร้ญาติขาดมิตรเป็นเพราะว่าฉันไม่ได้ทำบุญหรือเปล่า นางก็เลย เดินละหกละเหินมาเรื่อยๆตามหมู่บ้านชายคาเพื่อที่จะมาขอข้าวเขากินเพื่อประทังชีวิตไปวันๆแต่วันนั้นปรากฏว่านางได้เจอพระรูปหนึ่งซึ่งเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งคำว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าก็คือเป็นพระที่นั่งสมาธิเจ็ดวันเจ็ดคืนยังไม่ได้กินอะไรเลย เขาบอกว่าใครที่ได้ทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยจะเห็นผลทันตา พอนางเห็นพระมาแล้วก็เลยเดินมาในหมู่บ้าน อยากจะทำบุญแต่ไม่มีอะไรที่จะทำบุญเลยก็มาบอกชาวบ้านเออเตรียมตัวนะ เดี๋ยวอีกสักครู่จะมีพระมาบิณฑบาตนะ พวกชาวบ้านก็ไม่เชื่อกันหรอกเว้ยสงสัยผู้หญิงอีบ้าอีกวยโมงคนนี้นี่คงจะพูดไปเอง เพราะว่าไม่เคยเห็นพระมาบิณฑบาตเป็นปีสองปีแล้วว่าอย่างนั้น และแล้ว พระก็มาจริงๆ นึกว่านางอีกวยโมงนี้โกหก ชาวบ้านก็ไม่ได้หุงข้าวไม่ได้เตรียมตัวไว้เลยก็เลยไม่ได้ใส่บาตร พระก็เลยเดินเลยไป นางปัญจปาปาอีกวยโมงนี่ก็เดินตามไปหาพระ พระท่านมองเห็นนางปัญจปาปาแล้วท่านก็เลยว่าโอ้ ผู้หญิงคนนี้บาปกรรม ที่เธอได้ทำไว้ตั้งแต่ชาติก่อนก็เลยเกิดมาชาตินี้เป็นคนอย่างนี้เอาแหละ วันนี้ จะขอโปรดผู้หญิงคนนี้ให้พ้นจากทุกข์ดีกว่าว่าอย่างนั้น ว่าเสร็จแล้วพระก็เรียกน้องหญิง หยุดก่อน คนอินเดียเขาจะคุยกันอย่างนี้นะน้องหญิง หยุดก่อน น้องหญิงอยากทราบไหม ทำไมน้องหญิงเกิดมาถึง มีบาปติดตัวขึ้นมาห้าประการปากบิดตาเขมือหงิกขางอไม่มีสติปัญญา ไร้ญาติขาดมิตร อยากทราบเจ้าค่ะ พระก็เลยบอกว่าเป็นเพราะอดีตชาติ น้องหญิงนี่ดูหมิ่นในบุญประมาทในบุญเห็นใครทำบุญก็ไป ว่าเขาไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เห็นพระมาบิณฑบาตก็ ด่าพระอย่างนั้นอย่างนี้ยุหมาให้ไล่กัดพระ พอน้องหญิงตายไปก็เลยไปตกนรกเศษวิบากกรรมมันยังเหลืออยู่น้องหญิงเลยต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ก็เลยอยู่ในสภาพนี้ต้องละหกละเหินเดินขอเขากินได้กินบ้างไม่ได้กินบ้าง ผู้หญิงคนนี้ก็เลยถามว่าพระคุณเจ้า แล้วทำยังไงตัวของดิฉันเนี่ย จะพ้นจากบาปตัวนี้ได้ พระปัจเจกพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าน้องหญิง น้องหญิงต้องทำบุญว่าอย่างนั้น ผู้หญิงแหละพระคุณเจ้า ดิฉันไม่มีอะไรในการที่จะทำบุญเลยเงินแม้แต่บาทเดียวข้าวแม้แต่เม็ดหนึ่งอ่าก็ไม่มีในการที่จะใส่บาตรมีแต่เสื้อผ้าเก่าๆปกปิดร่างกายอยู่นี่จะเอาอะไรทำบุญว่าอย่างนั้น พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าโยม น้องหญิง การทำบุญไม่จำเป็นต้องทำบุญด้วยจตุปัจจัยด้วยข้าวหรอก โยม ลองคิดดูดีๆดูซิว่ายังมีอะไรพอในการที่จะทำบุญได้ดูซิว่าอย่างนั้น นางปัญจปาปาอีกวยโมงนี่ก็คิดไปคิดมามองไปเห็นหม้อน้ำ ที่มันวางอยู่ข้างสระน้ำก็เลยมีความคิดขึ้นมาเลยว่าเออ ถ้าเราได้ถวายดินเหนียวเนี่ยให้แก่พระภิกษุรูปนี้พระภิกษุรูปนี้ก็คงจะได้เอาดินเหนียวนี้ไป ใช้ประโยชน์ว่าอย่างนั้น ว่าเสร็จแล้วนางก็ตะเกียกตะกายไปโกยดินเหนียวที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำ เพื่อที่จะไปใส่บาตรพระพระปัจเจกพุทธเจ้าออกจากนิโรธสมาบัติมาใหม่ๆนั่งสมาธิมาเจ็ดวันเจ็ดคืนยังไม่ได้กินอะไรเลยพอมาบิณฑบาตวันแรกจะเจอดินเหนียว เป็นเราเนี่ยเรารับไหม ไม่รับเป็นพระอาจารย์พระอาจารย์ก็ไม่รับครับไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร แต่พระท่านมีเมตตา เปิดบาตรรับเฉยเลย วันนั้นเป็นวันที่นางปัญจปาปานี่มีความสุขมากที่สุดยิ้มสวยที่สุดตั้งแต่เกิดมาพอนางใส่บาตรให้พระปัจเจกพุทธเจ้าเสร็จแล้วนางก็ยกมืออธิษฐานสาธุเด้อผู้ข้า ได้ทำบุญในวันนี้แล้ว ขอส่วนบุญส่วนกุศลที่มีจากการทำบุญนี้ ให้ฉัน หายจากความทุกข์ มีความสุขเทินว่าเสร็จแล้วพระท่านก็อวยพรเอวังโหตุ ขอความปรารถนาของน้องหญิงจงพลันสำเร็จเทินว่าอย่างนั้นพระท่านก็เดินจากไป นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานางปัญจปาปานี่ก็นึกถึง วันที่ตัวเองได้ทำบุญตลอดนึกถึงเวลานอนก็นึกถึงบุญยิ้มแย้มแจ่มใส จนวันหนึ่งนางได้ล้มหายตายจากกัน ได้ล้มหายตายจากไป การล้มหายตายจากของนางในครั้งนั้นได้ ทำให้นางไปจุติ เป็นนางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์ มี บรรดาบริวารประมาณพันกว่าคนที่ปฏิบัติรับใช้ จากหน้ามือกลายเป็นหลังมือเลยจากเป็นคนที่มือหงิกมืองอ พอไปเกิดอยู่บนสวงสวรรค์โอ้ยสวยงดงามเทพธิดา ใครก็ตั้งแต่อยากจะจับต้องตัวของนาง แต่อนิจจา บุญกุศลจากการที่ทำบุญด้วยดินเหนียวของนางนี่มันน้อยเกินไป ไปอยู่บนสวรรค์ได้ไม่นานอยู่ได้เพียงแค่ห้าร้อยปีเท่านั้น ร้อยวันเมืองมนุษย์นี่เท่ากับหนึ่งวันในเมืองสวรรค์นะห้าร้อยปีนี่มันจะนานขนาดไหน ด้วยเศษบุญที่นาง ทำมันหมดนางก็เลยต้องจุติมาเป็นคนเพื่อที่จะได้สร้างสมบุญต่อ นางก็เลยจุติมาลงลงมาเกิดในเมืองมนุษย์แต่การมาเกิดในครั้งนี้ สวยมากเลยเกิดในตระกูลเศรษฐีมั่งมี ใครเห็นก็มีแต่ออนซอนสะออนหลายแม้แต่หมามันยังแลบลิ้นเลยเนี่ย แต่ก่อนบังเสาแต่ตัวนี้แลบลิ้นใส่แล้ว เด็กก็โอ้ยเป็นตาอ่อนซ่อนเด้ใหญ่ข่อยใหญ่ท่านเด้อวะสัน เสียเอาไปเป็นสีภรรยาพะนะ ต่างคนก็ต่างออนซอนโอ้ยนางเดินผ่านไปเนี่ยคนนั้นตะลึงเลยตาค้างเลยเป็นตะงึด ภาษาบ้านเฮา นี่ด้วยผลบุญที่นางได้ทำบุญด้วยดินเหนียวนี่ยังได้อานิสงส์ขนาดนี้